สวัสดี เราเห็นแชร์มาเยอะแต่ก็ไม่เชื่อก็เลยลองทำด้วยตัวเอง แต่ทีนี้พอทำแล้วมันได้จริงๆแฮะ เรามาลองทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆไปที่แอป TikTok นะคะ สีดำแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นปุ๊บไปที่ฉันค่ะ แล้วก็ไปกดที่เหรียญนะคะ ตรงมุมซ้ายนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการเชิญค่ะ ซึ่งก็สามารถที่จะเชิญได้เป็นแบบลิงก์หรือว่าเข้า ไลน์ ได้เลยนะคะ หรือ Facebook อันนี้ก็คือเข้า ไลน์ ไปเลยค่ะ พอหลังจากที่แชร์มาที่ ไลน์ เสร็จนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเลือกชื่อเพื่อนคนที่เราต้องการแชร์ไปให้เขาเล่น TikTok นะคะ เมื่อเลือกได้แล้วนะคะ เพื่อนของเรานะคะก็จะได้รับลิงก์นะคะ ซึ่งหน้าตาของลิงก์ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนก็จะเข้าไปคัดลอกนะคะ ตรงโค้ดที่เขาส่งมาให้แล้วก็ไปดาวน์โหลด TikTok นะคะ เปิดแอป TikTok ได้เลยค่ะ แล้วก็ทำการติดตั้งแอปพลิเคชันสำหรับเพื่อนคนที่ยังไม่เคยมี TikTok นะคะ เมื่อติดตั้งแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าลิงก์ที่เราเคยแชร์ไปให้เพื่อนนะคะ อีกหนึ่งรอบแล้วเราก็ไปเปิดตามลิงก์ได้เลยค่ะ เมื่อเปิดไปที่ลิงก์นะคะ เพื่อนก็จะทำการอัตโนมัตินะคะ โดยการสมัครเข้ามานะคะ เลือกประเภทความสนใจนะคะ แล้วก็กดไปที่ถัดไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราเลือกความสนใจเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ทำตามที่เขาขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งถ้าเป็น Android เนี่ยเราจะไม่ต้องคัดลอกรหัสโค้ดนะคะ แต่ถ้าเป็น iOS เราต้องมีการคัดลอกรหัสโค้ดเพื่อที่จะเข้าไปกรอกนะคะ เราสามารถที่จะเชื่อมต่อไปได้โดยการดำเนินผ่าน Facebook หรือว่า ไลน์ ก็ได้นะคะ แล้วก็กดต่อไปได้เลยค่ะ เมื่อกดไปปุ๊บนะคะ ระบบก็จะขึ้นเตือนให้เราใส่วันเกิดนะคะ กรอกรายละเอียดตามที่เขาแจ้งได้เลยนะคะ เมื่อกรอกรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดถัดไป หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นการใส่ชื่อนะคะ เพื่อที่จะสร้างชื่อสมัครสมาชิก ซึ่งชื่อที่มันขึ้นมาครั้งแรกมันก็จะสามารถใช้ได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากใช้ชื่ออย่างอื่น เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อนะคะ อันนี้จะเปลี่ยนชื่อเป็นชัยยุทธ เก้าสอง นะคะ ศูนย์เก้าสอง อ่า แล้วก็สมัครสมาชิกค่ะ เมื่อเราสมัครสมาชิกเสร็จปุ๊บนะคะ ก็จะมีกดปุ่มให้กดดำเนินการต่อไปที่สามารถที่จะดำเนินการแชร์ไปได้ คนที่สมัครสมาชิกก็จะได้รับเงิน สี่ บาทนะคะ ส่วนเราที่แชร์ไปให้เพื่อนและเพื่อนสมัครต่อจากเราก็จะได้เงินล็อตแรกมา ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ ในส่วนของเพื่อนเราก็สามารถที่จะเข้าไปเช็คเหมือนเดิมได้นะคะ ว่าได้ยอดเท่าไหร่นะคะ เพื่อนเราก็จะได้รับด้วยนะคะ ค่าทำดำเนินการ ห้า บาทค่ะ ซึ่งเพื่อนเราก็สามารถที่จะแชร์ต่อไปให้กับเพื่อนต่อๆไปเพื่อที่จะชวนเพื่อนมาเล่น TikTok ได้เช่นเดียวกับเราที่ทำแบบเมื่อสักครู่นี้นะคะ และเมื่อไหร่ที่เพื่อนแชร์ต่อนะคะ ก็จะได้เพิ่มเข้ามาอีก ศูนย์จุดศูนย์แปด บาทค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็คือเป็นการเช็คนะคะว่าหลังจากที่คุณเพื่อนของเรานะคะ แชร์ต่อไปให้เพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นว่าเขากำลังแชร์ไปที่ ไลน์ นะคะ ซึ่งก็จะต้องตรวจสอบดูว่าได้จริงๆหรือเปล่านะคะ ปรากฏว่าพอเราแชร์ต่อนะคะ ก็จะเห็นว่าได้เงินเงินมาที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด บาทนะคะ ลองทำดูนะคะ เพราะว่าเราลองมาแล้ว แล้วก็ลองถอนเงินมาแล้ว ได้จริงๆ ถึงนำมาบอกในวันนี้ค่ะ ส่วนวิธีการถอนเงินติดตามต่อในคลิปต่อไปนะคะ